ครับผม
จากปทุมนะฮะ
ครับผมตรงนี้จะเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าอารยธรรมขอมเนี่ยมาถึงจุดสุดๆแล้วของไทยเราก็คือตรงนี้ชายแดนตรงนี้ครับผมก็คือถ้าเราลำดับมาจากกัมพูชาหรือเขมรที่เรารู้จักกันก็จะลำดับมาตั้งแต่สระแก้วเลยก็ได้ผมสระแก้วปราจีนโคราชครับผมแล้วก็มาสุดตรงนี้เขาเรียกเส้นทางราชมังคาครับผมนี่คืออารยธรรมขอมที่รุ่งเรืองแล้วก็จุดหนึ่งที่ขอมเสื่อมแล้วก็กลายเป็นสยามหรือสุโขทัยขึ้นมีอำนาจแทนตรงนี้ครับผม
อืม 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 อืม
ครับก็เป็นขอมกับเขมรคนละเรื่องกันครับผม
อืม ก็คร่าวๆนะครับของปราสาทเมืองสิงห์นะครับ
ครับผมเป็นร่องรอยอารยธรรมขอมอย่างหนึ่งนะครับที่ปรากฏเห็นหลักฐานชัดเจนถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับบริเวณดินแดนสุวรรณภูมิตรงนี้ครับผม
อืม แล้วตรงนี้เขาจุดประสงค์ที่สร้างปราสาทเมืองสิงห์นี่
อ๋อเป็นวัตถุประสงค์ก็เป็นศาสนสถานนะครับทางอะไรพุทธศาสนาแบบมหายานนะผม
อ๋อมหายานเขาจะเป็นปราสาทเขาจะไม่ใช่วัดใช่ไหม
ครับผม ครับผมเขาจะใช้ตัวนี้ครับผมแล้วจากวัสดุตัวนี้ก็จะเป็นศิลาแลงหรือดินแรงตัวนี้จะเป็นวัสดุที่คง
อืม